ครับผมกาสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ คลิปก่อนนะครับก็ได้ลง เลขเด่นบนระยะยาวไปให้กับหลักหน่วยบนไปให้แล้วนะครับ ทีนี้เป็นสูตรบน2ตัวมา1ตัวนะครับ จัดให้ จัก2สูตร นะหรือ3สูตรพุละ เพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายตำแหน่งนะครับ เป็นเด่นบนนะ2ตัวมา1ตัวนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> มันก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละเนาะ บางท่านก็เคยเห็นแล้วก็เบิ่งไปนะครับงวดที่แล้วนี้นะงวดที่ผ่านมา ผมมันรักเดียวใจเดียวเกินไป นะที่ว่าได้7กับ2ได้7กับ2ผมเลือกเอาแต่เลข7นะ ไอเนี่ยอันนี้ของงวดที่แล้วมันบ่เข้าดอกอันนี้2ตัวบนตรงแล้วมันออก26คุณดอก เนี่ยได้7กับ2ได้อันนี้สูตรนี้ก็ได้7กับ2สูตรนี้ก็ได้7กับ2นะไม่ใช่7กับ7นะ2กับ7 2กับ7แต่ผมเลือกเอา เลข7เพราะว่า6 7 8มันติดเด่นบนระยะยาวนะครับ6 7 8มันติดเด่นบนระยะยาวผมก็เลือกเอาเลข7ที่ไหนได้มันมา ที่เลข6นะเด่นบนระยะยาวนี่มันมาที่เลข6นะผมเลือกเอาเลข7ตัวเดียว นะถ้า7มันคู่เพราะว่า7มันคู่กับ2ผมเลือกเอาเลข7นะครับ อ่ะมาเบิ่งสูตรกันนะครับ สูตร2ตัวมา1ตัวมันก็ บริยากได้เย็นนะใช้2ตำแหน่งนี้ กับหลักร้อยบนนี่ ร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวก5คงที่นะเดี๋ยวผมจะจัดให้ทีละ สเต็ปทีละอันนั้นกัน9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก4ได้4สูตรแรกนี่มันจะเป็น4กับ9นะครับ4บวก5เป็น9นะเด่นที่4กับ9นะเอาทีละสูตรนะ วันต่อไป นี่มันออก9เห็นไหม9 9 7เลข9มานะเดี๋ยวค่อยว่ากัน0บวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ0บวก9ก็ได้9 9บวก1เป็น10ได้0งวดนี้มัน0 0มันคู่กับ5 6 7 5 7เลข5มานะ หลักร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ7บวก8เป็น15 5บวก5เป็น10ได้เลข0 0คู่กับ5อีก 0มันคู่กับ5มันออก5 4 4เลข5มาหลักร้อยก็ช่างมันเพราะว่า เขาหา2ตัวมา1ตัวนะครับ งวดต่อไปหลักร้อยก็คือเลข5บวกหน่วยล่างบวก10 10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ5บวก8เป็น13 3 5บวก8เป็น13 13บวก9เท่ากับ22มันบ่ได้เลข2 2คู่กับ7 2บวก5มันเป็น7นะครับออก9 7 9นะ7บวก6บวก1นะครับ7บวก6เป็น13ได้เลข3 3บวก1เป็น4เห็นบ่ว่านี่7บวก6เป็น13 0 6 3 7 9 7ออก0 6 3อ่ะ9 7เพิ่นว่ามันต้องเอาเลข9นั่นเห็นว่า9บวก6เป็น15นะเอาหลักร้อยนี่เมื่อกี้ผมไปเอาหลัก10นะ9บวก6เป็น15 15บวก1เป็น16ได้6กับ1 6บวก5เป็น11นะได้6กับ1ออก0 6 3ผมว่ามันคือสิผิดมันบ่ผิดนะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าสูตรเก่าก็ทำให้ดูอยู่แต่อันนี้มาทำให้ใหม่ให้มันสบายตาสบายใจขึ้นเนี่ยเห็นไหม9บวก6บวก1ได้6กับ1หมดต่อไปได้9กับ4ได้0กับ5ได้2กับ7แค่นี้แต่ <coughs> ผมก็มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีนึงนะ0บวก0บวก9 0บวก0ได้0 0บวก9ได้9ได้9กับ4นะครับ9กับ4มา1ตัว ผลมันกะ395เลข9มาเห็นบ่ งวดต่อไปหลักร้อยคือเลข3 10ล่างหน่วยล่างนะ3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0 0คู่กับ5มา1ตัวมันก็ออก603เลข0มานะครับ นะเลข0มาที่หลัก10งวดที่ผ่านมานะครับร้อยก็คือ6บวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะ6บวก7เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22ได้2กับ7 2คู่กับ7นะ นี่แหละ งวดที่แล้วก็ลงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ลงแต่ผมเขียนเอาแต่เลข7ให้พี่น้องซื้อผมบ่เขียนเอาเลข2ให้ นะ ได้2คู่กับ7ซึ่งผลมันก็ออกที่ 6 2 6เลข2มานะครับ งวดที่จะถึงนะ หลักร้อยคือเลข6เนี่ย <coughs> 6บวก7เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21ได้เลข1นะครับ1คู่กับเลข6งวดนี้นะครับ1กับ6หรือว่า6มันยังจะแลดอยู่อีกบอกคือเพื่อนว่าหรือบ่ <laughs> 6เนี่ย6นี่มา2งวดแล้วมันจะมาอีกงวดหนึ่งว่าเป็นงวดที่3บ่นะ ได้1กับ6นะครับ แต่ อย่าไปปักใจเอาตัวใดตัวหนึ่งนะเดี๋ยวดูไปก่อนนะครับมันจะเหมือนงวดที่แล้ว นะ <coughs> ต้องเทียบกันหลายๆสูตรหลายๆอันนั้นก่อน1กับ6มา1ตัว หรือ6มันจะเป็นเลขตัวอยู่บ่ อยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ยมันคล้ายๆกับ ไอ้ตัวนี้063นะครับ3หลักหน่วยแล้วก็มาออก395เนี่ยมันเป็นเลข3แล้วก็3ก็อยู่อีกนะเป็น603นี่บอกมันจะอยู่อีกทีนี้6มาแล้วนะครับ6มาหลักร้อย แล้วก็มาออก626 6มันจะอยู่หลักไหนล่ะทีนี้ถ้า6อยู่ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เสร็จไปแล้วเนาะ1สูตรนะครับ ไปดูอีก1สูตร จัดให้3สูตรเลยบ่เผื่อพี่น้องจะได้เอาไป ประกบเล่นๆนะครับไปจับคู่กันนะไม่ว่ากันนะมา สูตรผมบ่ได้ยากดอก นะครับ มันง่าย สูตรนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่เลย สูตรนี้ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เอาหลักร้อยครั้งที่4ยกมาเลย นะ5คงที่นะ สำหรับพี่น้องที่บ่รู้นะครับ เอาหลักร้อยนี้ยกมาหลักร้อยครั้งที่4ยกมา9ก็เอา9ยกมา ได้9นะครับ9บวก5 9มันต้องคู่4 4คู่9 9คู่4นะเนี่ยได้9นะครับ9ก็ยกมามันชนกันที่เลข9แล้วก็เอาไปวิ่งเอาซะแล้วมันจะเป็น9อะไรก็ช่างมัน นะชนที่9กับ4อยู่แล้วนะมันก็มาเลข9นะครับ งวดต่อไป0หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข0เราก็เอา0ยกมา0บวก5มันได้5ได้0กับ5ชนอีกแล้วชนที่0กับ5เอา5ไปวิ่งเอา0ไปวิ่งมันออก5 7นะครับมันมาหลัก10 <coughs> งวดแรกได้9ก็มาหลัก10งวดที่2ได้5มันมาหลัก10ได้0กับ5มันก็มาหลัก10งวดต่อไป หลักร้อยก็คือเลข5แล้วก็เอา5ยกมา 5บวก5เป็น10ได้0นะได้0กับ5ได้5กับ0มันชนกันอีกนะครับมันออก5 4 4เอาไปวิ่ง 0กับ5นะแต่5มันไปหลักร้อยงวดนี้ งวดต่อไปหลักร้อยครั้งที่4คือเลข4เอา4ยกมา4ไปบวก5เท่ากับเลข9นะเพราะว่า4คู่9 9คู่4นะไม่ชนนะครับอันนี้ได้2กับ7อันนี้ได้4กับ9มันออก7 9นะ7 9นะครับเนี่ย ถ้าพวกฟุกมันก็สิได้อยู่นะครับ ถ้ามันฟุก เอาเลข4ตัวนี่แหละจับกัน4หาง นะ ถ้ามันบ่ชนนะก็จับเอารถ นะครับ แต่ ส่วนตัวข้อเสียของผมก็คือถ้าผมรักตัวไหนแล้วผมก็รักไปเลยนะผมจะไปตัดตัวอื่นทิ้ง ทีนะมันเป็นข้อเสียของผม วันนี้วันต่อไปหลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข6เด้อเนี่ย1 2 3 4 6แล้วก็เอา6ยกมา6นะครับ6บวก5เท่ากับ11 6คู่กับ1ชนอีกแล้ว6กับ1 6กับ1ออก0 6 3นะครับเลข6มาที่หลัก10นะ งวดต่อไป หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข5เราก็เอา5ยกมา5บวก5เท่ากับ10ได้เลข0นะ5คู่0 9คู่4งวดนี้ไม่ชนนะครับ9กับ4 5กับ0มันออก3 9 5เลข9เลข5นะพี่น้องอาจจะถือ2ตัวนะครับ ถ้าจับเอาแค่4ชุดนี้นะ งวดต่อไปนะครับ3เราก็เอา3ยกมานะครับ3บวก5เท่ากับเลข8 3คู่8นะ อันนี้ได้0กับ5อันนี้ได้3กับ8ผลออกที่6 0 3เลข0มานะครับเลข3มาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะ มันออก6 0 3งวดที่ผ่านมานะครับ7ใช่ไหม7แล้วก็เอา7ยกมา7บวก5เท่ากับ12มันได้7กับ2เนี่ยมันชนกันแล้วเนี่ย2กับ7 7กับ2นะครับ2กับ7 7กับ2มันมีอีกสูตรหนึ่งก็ได้7กับ2 2คือกันนะครับ เนี่ยไอ้7กับ2เนี่ยมันมีอยู่3สูตร แต่ทีนี้มันดันมาชนไอ้เจ้าตัวนี้ ชน7ไอ้ สูตรเด่นระยะยาวผมนี่มันไม่หลุดซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่หลุดหรอกเพราะมันเข้าเลข6แต่ผมไปชอบเลข7นะครับ ก็เลยตัดเลข2ทิ้งมันก็เลยไม่ถูกนะ มันเป็นแค่6 2ไปสั้นไอ้วิ การจับก็ได้ นะมันเป็น27กับ72นะครับมาดูงวดนี้กัน ถ้ามันไม่ชนนี้ก็ จับมัดรวมไปเลยนะครับเนี่ยเอามา วันนี้มันได้3นะ3นะครับหลักร้อยครั้งที่4ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 3แล้วก็เอา3ยกมานะครับ3บวก5เป็น8นะ เนี่ย พี่น้องอาจจะจับแค่2ชุดนี้ เพื่อจะเอา2ตัวบนก็ได้นะครับ มีสิทธิ์คือกันถ้าตามที่ผ่านมานะมันไม่มีสูตรใดผิดแล้วมันไขว้กันมันก็จะเข่าอยู่นะ มันอาจจะเป็น6 3 6 8บอกหรือว่า8 1 8 1 3 1นะก็ลองจับไขว้กันดูนะครับจับไขว้กันเบิ้ง เดี๋ยวผมจะเขียนใส่อันนี้ไว้ก่อน สูตรนี้เด่น6เด่น1กับ6สูตรนี้เด่น3กับ8ไอ้6กับ8เนี่ยเห็นไหม6กับ8นี่มันอยู่สูตรเด่นบนระยะยาว22งวดผม นะครับเป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละถ้าพี่น้องตามทุกคลิปพี่น้องก็จะรู้นะครับ มาเขียนเด่นใส่ไว้ทีนี้ คู่นี้เนี่ยมีสิทธิ์จับไขว้กันเด้อผมขอใส่ปากกาแดงเขียนไว้เด้อเด่น1กับ6แล้วก็3กับ8นี่1กับ6มา1ตัว3กับ8มา1ตัว นะครับ ไม่รู้อะตัวไหนจะมาก็ไม่รู้นะครับมา1ตัว6กับ1 3กับ8แล้วมันมาติดกับ6 7 8ตัวนี้ นะ <coughs> คุยกันยาวหน่อยนะครับ ถ้าเบื่อก็อดเอาเด้อทนเอาเด้อ สำหรับท่านที่อยากได้อยากเห็นสูตร